ประวัติความเป็นมา ประเทศไทยตั้งอยู่ในเขตร้อนชื้นทางตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปเอเชีย อุดมสมบูรณ์ด้วยป่าไม้และพืชผลทางการเกษตร มีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นสายสำคัญทอดยาวจากทิศเหนือสู่ทิศใต้ลงอ่าวไทย เมืองสำคัญทางประวัติศาสตร์ เช่น พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำสายนี้ รวมถึงสุโขทัย ริมฝั่งแม่น้ำยม อันเป็นต้นน้ำแขนงหนึ่งที่ไหลบรรจบเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำจึงเป็นปัจจัยสำคัญหนึ่งที่ช่วยหล่อหลอมศิลปวัฒนธรรมไทย ศิลปะไทยส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดีย โดยเฉพาะอินเดียตอนใต้ แต่ก็นำมาปรับเปลี่ยนให้ตรงกับรสนิยมของตนเอง ศิลปะเหล่านี้มาพร้อมกับการรับอิทธิพลทางศาสนาพราหมณ์หรือฮินดู และพระพุทธศาสนา ศิลปะไทยส่วนใหญ่จึงเกิดจากแรงผลักดันของศาสนาดังกล่าวเป็นสำคัญ ความหมายของศิลปะไทย ศิลปะไทยเป็นสิ่งที่ศิลปินครูช่างโบราณของไทยได้สร้างสรรค์เป็นศิลปะที่มีเอกลักษณ์ โดยสร้างสรรค์จากอุดมคติของศิลปินมาสู่ความจริงตามธรรมชาติ และได้มีการถ่ายทอดกันไปตามยุคสมัยจนถึงปัจจุบัน ศิลปะเกิดจากแรงผลักดันภายในของศิลปิน สะท้อนความคิด ความรู้สึก ร้อน เย็น ทุกข์ โศก ดีใจ เสียใจ เป็นการสื่อสารและสื่อความหมายจากความรู้สึกภายในของศิลปินแต่ละคน อีกรูปแบบหนึ่งที่มีความหมายแตกต่างไปจากการใช้ภาษา คือการพูดหรือการเขียน ศิลปะไม่มีขีดจำกัดในการแสดงออกด้วยรูปแบบวิธีการและเทคนิค เนื้อหาศิลปินเป็นส่วนหนึ่งของสังคมย่อมสะท้อนให้เห็นความคิด ความรู้สึก ความเป็นไปในสังคมนั้นๆ ศิลปะไทยเป็นศิลปะที่มีเอกลักษณ์ โดยสร้างสรรค์จากอุดมคติของศิลปินมาสู่ความจริงตามธรรมชาติ และได้มีการถ่ายทอดกันไปตามยุคสมัย
ศิลปะสมัยทวารวดี จัดเป็นศิลปกรรมต้นอารยธรรมสมัยประวัติศาสตร์ที่มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ณ บริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยา ระหว่างพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 บรรดาโบราณวัตถุและโบราณสถานส่วนใหญ่ล้วนสร้างขึ้นเนื่องในพระพุทธศาสนาลัทธิหินยาน อิทธิพลของศิลปวัฒนธรรมทวารวดีได้แพร่ขยายไปยังภูมิภาคอื่นๆ ทั้งภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ จึงอาจกล่าวได้ว่า ศิลปะทวารวดี คือต้นกำเนิดพุทธศิลป์ในสยามประเทศ อิทธิพลศิลปะเขมรในประเทศไทยที่เรียกว่าศิลปะลพบุรีปะปน เช่น พระพักตร์เป็นรูปสี่เหลี่ยม มีลักยิ้ม นั่งขัดสมาธิราบ เป็นต้น นอกจากพระพุทธรูปแล้ว ยังพบสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้า ซึ่งแสดงการสืบทอดแนวคิดทางศิลปะอินเดียโบราณ ก่อนหน้าที่จะทำรูปเคารพเป็นรูปมนุษย์ ศิลปะศรีวิชัย จากความเชื่อที่ว่ามีอาณาจักรหนึ่งรุ่งเรืองขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในระหว่างพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 18 อาจจะมีราชธานีอยู่ใกล้กับเมืองปาเล็มบังในเกาะสุมาตรา บางครั้งอาณาจักรนี้อาจจะได้ครอบครองแหลมมลายูและดินแดนบางส่วนในภาคใต้ของประเทศไทยด้วย นักปราชญ์ทางโบราณคดีเรียกชื่ออาณาจักรนี้ว่าศรีวิชัย
ศิลปะแบบลพบุรี ได้รับอิทธิพลจากเขมร เป็นศิลปะที่เกี่ยวเนื่องในศาสนาฮินดู ผสมผสานกับพระพุทธศาสนานิกายมหายาน ลักษณะงานสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่ ใช้วัสดุจำพวกหิน ทราย อิฐ และศิลาแลงในการก่อสร้างในรูปของปรางค์และปราสาท เช่น พระปรางค์สามยอด ปราสาทหินพิมาย ปราสาทพนมรุ้ง ส่วนงานด้านประติมากรรมนิยมสร้างภาพสลักพระพุทธรูป ซึ่งลักษณะเด่นของงานประติมากรรมแบบลพบุรีคือ ไม่ว่าจะเป็นรูปคนหรือรูปเคารพต่างๆ จะมีหน้าผากกว้าง ปากแบะหนา คางเหลี่ยม และรูปร่างล่ำเตี้ย ศิลปะเชียงแสนมีความเกี่ยวพันกับศาสนาพุทธ นิกายเถรวาท ได้รับอิทธิพลจากศิลปะพม่า ในรุ่นแรกพระพุทธรูปมีลักษณะคล้ายกับพระพุทธรูปแบบปาละของอินเดีย พระรัศมีเป็นดอกบัวตูมหรือลูกแก้ว ขมวดผมใหญ่ หน้ากลมและอมยิ้ม คางเป็นปม หน้าอกนูนและกว้าง ชายจีวรเหนือบ่าซ้ายสั้น ปลายมีแฉกเป็นเขี้ยวตะขาบ นิยมทำปางมารวิชัยและขัดสมาธิเพชร ที่ฐานจะเป็นรูปดอกบัวคว่ำหรือบัวหงาย รุ่นที่สองมีอิทธิพลของศิลปะสุโขทัยเข้ามาปน มีลักษณะสำคัญคือ พระรัศมีเป็นรูปดอกบัวตูมที่สูงขึ้น หรือส่วนใหญ่เป็นรูปเปลวไฟ ขมวดผมเล็ก ร่างกายอวบอ้วนและหน้าอกนูน แต่มีชายจีวรยาวลงมาถึงท้อง ชอบทำนั่งขัดสมาธิราบ ฐานบางครั้งก็เรียบไม่มีลวดลายประกอบ
สถาปัตยกรรมไทยในสมัยสุโขทัย ได้แก่ สถาปัตยกรรมไทยที่สร้างขึ้นในอาณาจักรสุโขทัย เมื่อพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 เฉพาะสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา ได้แก่ โบสถ์ วิหาร สำหรับเจดีย์ในสมัยสุโขทัยนั้น ได้รับอิทธิพลศิลปะแบบต่างๆ จนเกิดเป็นลักษณะเฉพาะของสุโขทัย ซึ่งมีความงดงามและความโดดเด่นที่สุด ตัวอย่างเช่น เจดีย์ดอกบัวตูม
ความโดดเด่นของงานสถาปัตยกรรมและงานประติมากรรมของอยุธยา ส่วนใหญ่สร้างขึ้นเพื่ออุทิศถวายพระศาสนา เป็นพุทธบูชา ความงดงามที่ปรากฏให้เห็นล้วนแสดงถึงฝีมือ ศรัทธา คติความเชื่อ เทคโนโลยี และวิชาการ ที่ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วอายุคนหรือ หากจะชื่นชมความงามของสถาปัตยกรรมและงานประติมากรรมของสมัยอยุธยาตอนกลางเป็นต้นไป มีลักษณะเด่นให้สังเกตได้ไม่ยาก ในงานสถาปัตยกรรมยุคนี้ มักจะปรากฏการสร้างเจดีย์ทรงระฆัง เช่น เจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคล เป็นต้น อีกทั้งมีความนิยมในการสร้างโบสถ์ให้มีขนาดใหญ่และมีอาคารหลักของวัด ส่วนในสมัยอยุธยาตอนปลาย พบสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกผสมเปอร์เซีย
ศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จขึ้นครองราชย์และสถาปนากรุงเทพมหานครขึ้นเป็นเมืองหลวงกรุงรัตนโกสินทร์ และทรงมีพระราชประสงค์ที่จะทำให้กรุงเทพมหานครเป็นเหมือนกรุงศรีอยุธยาแห่งที่สอง กล่าวคือ ได้มีการสร้างสถาปัตยกรรมที่สำคัญ โดยเลียนแบบมาจากกรุงศรีอยุธยา รวมไปถึงสถาปัตยกรรมประเภทบ้านพักอาศัย เรือนไทย บางเรือนที่ยังคงเหลือจากการทำศึกสงครามกับพม่า ก็ถูกถอดจากกรุงศรีอยุธยามาประกอบที่กรุงเทพมหานคร
ด้านสถาปัตยกรรม เปลี่ยนแปลงไปมากในสมัยรัชกาลที่สี่ เริ่มด้วยราชสำนักหันความนิยมไปสู่รูปแบบศิลปะฝ่ายตะวันตก แทนรูปแบบศิลปะของจีน กระบวนการช่างศิลปะอย่างยุโรปได้แพร่หลายออกไปสู่วัดและวังเจ้านายในท้องที่ต่างๆ รอบกรุง ตลอดจนต่างจังหวัด หลังฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบรอบ100 ปี การบริหารประเทศส่วนใหญ่ก้าวเข้าสู่ภาวะของการรับอารยธรรมตะวันตกอย่างเต็มที่ รัชกาลที่ห้าและหกทรงพัฒนาประเทศด้านสาธารณประโยชน์ของสังคมทางวัตถุเป็นหลักใหญ่ เพื่อให้ประเทศเจริญก้าวหน้าทันอารยประเทศ สถาปัตยกรรมที่สำคัญจึงได้แก่ พระราชวังบางปะอิน ด้านนาฏศิลป์และดุริยางคศิลป์ กลุ่มชาวไทยมุสลิมที่ถูกกวาดต้อนมาจากภาคใต้ ได้นำธรรมเนียมการสวดขับบูชาพระผู้เป็นเจ้า มีกลองรำมะนาตีเป็นจังหวะประกอบ ต่อมาการสวดเปลี่ยนวัตถุประสงค์ไปเป็นเพื่อความบันเทิง ผู้ชายมักนั่งล้อมวงกันตีกลองรำมะนา ประกอบการสวดขับเพลงมลายูประชันกันครึกครื้นเรียกว่า ดะจิเก ในสมัยรัชกาลที่ 5 เริ่มมีคำร้องเป็นภาษาไทย จึงมีการพลิกแพลงและพัฒนามาเป็นลิเก แนวคิดและวิถีชีวิตคนตะวันตก ได้แพร่หลายเข้ามาในไทยมากขึ้น จึงมีการเปลี่ยนแปลง ตัดทอน นาฏศิลป์และดนตรีไทยให้กระชับขึ้น ในชั้นแรกเป็นไปเพื่อต้อนรับอาคันตุกะ ต่อมาดัดแปลงที่นิยมอยู่มากในขณะนั้น ด้านจิตรกรรม นำวิทยาการสมัยใหม่ของตะวันตกในการสร้างภาพมนุษย์ที่เน้นความเหมือนจริงมาผนวกกับวิทยาการของไทยที่เขียนภาพแบบอุดมคติ ซึ่งให้เห็นในจิตรกรรมฝาผนังของขรัวอินโข่ง จิตรกรเอกสมัยรัชกาลที่ 4 ได้รับยกย่องว่าเป็นผู้เริ่มต้นงานจิตรกรรมไทยสมัยใหม่ ด้านวรรณกรรม วรรณกรรมที่ได้รับความนิยมมากคือ บทละครพูดและบทละครร้อง ผู้เด่นที่สุดในการประพันธ์บทละครคือ ประเสริฐอักษร หรือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ นอกจากนี้ยังมีวรรณกรรมภาษาสันสกฤตเกิดขึ้นอย่างมากในสมัยรัชกาลที่ 5 และ 6 ด้านประติมากรรม มีการปั้นพระพุทธรูปให้เหมือนมนุษย์ยิ่งขึ้น คือ พระศรีศากยทศพลญาณ เป็นพระพุทธรูปปางลีลาแบบสุโขทัย ส่วนงานประติมากรรมอื่น ๆ มักเป็นงานจำหลักหินอ่อน หรือหล่อสำริดมาจากยุโรป ถือเป็นการเริ่มต้นรับแบบอย่างการปั้นภาพเหมือนและอนุสาวรีย์จากตะวันตก